สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูการเปรียบเทียบประสิทธิภาพนะคะ ระหว่างปั๊มลม แซด วี ยี่สิบสอง อี ค่ะ กับตัวปั๊มลม GGV สิบเก้า อี ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะให้พี่วิศวกรนะคะ พูดถึงค่าพลังงานเปรียบเทียบให้ฟังค่ะ
สวัสดีครับอ่า ตัวนี้จะเป็นตารางเปรียบเทียบระหว่าง แซด วี สองสอง กับ GGV สิบเก้า อี นะครับ อ่าเราจะ test โดยที่ใช้แรงดันที่เท่ากันตัว เจ็ด บาร์เท่ากันทั้งสองตัว อ่าตัวเฉลี่ยค่า power ที่ใช้อยู่ของตัว ยี่สิบสอง กิโลวัตต์เนี่ยอยู่ ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลวัตต์ ค่าเฉลี่ยอ่าสามารถผลิตลมได้ที่ สามจุดหนึ่งเจ็ด คิว นะครับ ค่าเฉลี่ยของ power ที่ใช้ต่อ หนึ่ง คิว เนี่ยใช้อยู่ หนึ่งจุดหก กิโลวัตต์ ถ้าแปลงเป็นชั่วโมงก็จะใช้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ส่วนจุด GGV สิบเก้า อี ที่แรงดัน เจ็ด บาร์เท่ากัน power ที่ใช้ สิบเก้าจุดแปด แล้วก็ flow rate ที่ใช้จะเท่ากันอยู่ประมาณ สามจุดหนึ่งห้า คิว เหมือนกัน เฉลี่ยกิโลวัตต์อยู่ที่ประมาณ หกจุดสอง กิโลวัตต์ ถ้าทำแปลงหน่วยเป็นอ่าเป็นชั่วโมงจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง จะเห็นได้ว่า โมเดลที่เป็น GGV ค่าพลังงานที่ใช้ จะต่ำกว่าตัว แซด วี ครับ อ่าเรามาดูค่าความต่างระหว่าง ถ้าสมมติว่าเราใช้อยู่ที่ สามจุดศูนย์ คิว ที่ หกพัน ชั่วโมง เราจะสามารถ save ค่าไฟได้ที่ สองหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ฮาว ซึ่งตัวเลขนี้เราสามารถเอาไปคูณจำนวนค่าไฟต่อ หนึ่ง unit ของที่บ้านเราได้เลยนะครับ ถ้ายิ่ง ชั่วโมง run ของเรื่องของลูกค้ายิ่งเยอะเนี่ย การ save พลังงานก็จะเยอะตาม นะครับ ซึ่งสรุปได้ว่าตัว GGV สิบเก้า โมเดลนี้ประหยัดพลังงานมากกว่า แซด วี สองสอง นั่นเองครับผม